สวัสดีค่ะ พบกับการเวกเล่าเรื่อง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเปิดดวงชะตาตามตำราพรหมชาติ ฉบับสมบูรณ์ ซึ่งคนไทยโบราณบอกว่าแม่นอย่างกับตาเห็น ทั้งนี้ถ้าใครมีความประสงค์จะพิจารณาดูโชค ดูเคราะห์ ในดวงชะตาประจำปีว่าจะดีหรือร้ายอย่างไร ให้ท่านนับอายุแบบโหร คือลดอายุในปีปัจจุบันออก1ปี แล้วให้ดูตามคำทำนายในปีที่ตกในราศีนั้นๆต่อไปนะคะ ซึ่งรูปแบบการดูดวงตามพรหมชาติ จะเป็นการใช้รหัสภาพที่เกี่ยวเนื่องกับปีนักษัตรแบบจีน แต่จะใช้สัตว์แทนลักษณะนิสัยของบุคคลที่เกิดในปีนั้นๆแบบไทยนะคะ ผสมเข้ากับความรู้ทางโหราศาสตร์ของพราหมณ์ ที่มีความสัมพันธ์กับตำราโหราศาสตร์ ที่อาศัยเกณฑ์การคำนวณ คือมหาทักษา สำหรับปีนี้ดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ กับดูดวงตามอายุตามตำราพรหมชาติ 2568 ฉบับโหราศาสตร์ไทยโบราณนะคะ โดยมีหัวข้อดังนี้ วิธีดูดวงตามตำราพรหมชาติ มีอยู่ 12 หัวข้อด้วยกันนะคะ คือเจดีย์ นาคราช แม่มด พ่อหมอ คนต้องขือคา เทวดาขี่เต่า ฉัตรทอง ราหู ปราสาททอง เรือนหลวง คนคอขาด และฉัตรเงินค่ะ วิธีดูดวงตามตำราพรหมชาติ ถ้าหากเจ้าชะตาประจำวันเกิดเป็นชาย ก็ให้นับเริ่มต้นอายุจากเจดีย์แล้วเวียนไปทางขวามือ ให้ครบอายุปัจจุบันนี้ แต่หากเจ้าชะตาเป็นหญิง ให้นับเริ่มต้นอายุจากเจดีย์แล้วเวียนไปทางซ้ายมือ จนครบอายุปัจจุบันนี้นะคะ โดยให้ดูจากภาพประกอบ หญิงนับไปทางซ้ายและชายนับไปทางขวา จนครบเท่ากับอายุปัจจุบันของคุณนะคะ 1. ตกที่เจดีย์ซึ่งได้แก่ทั้งหญิงและชายที่มีอายุ 25 37 49 61 และ 73 ปีนะคะ ถ้าตกที่เจดีย์ทำนายได้ว่า ปีนี้คุณจะอยู่เย็นเป็นสุข คุณจะมีคนคอยเกื้อหนุนคอยช่วยเหลือ คุณจะมีความสุขทั้งกายและใจ และคุณจะได้ทำกุศลให้กับศาสนา หากคุณเป็นผู้ชายคุณอาจจะได้บวชในปีนี้ สิ่งไหนที่คุณปรารถนาก็จะสมหวังดังใจ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ หรือคิดร้ายกับคุณ หรือศัตรูก็จะแพ้พ่ายคุณไปเอง การงานการเงินและความรักของคุณจะเจริญรุ่งเรืองค่ะ 2. นาคราช ถ้าตกที่นาคราชได้แก่หญิงที่มีอายุ 14 26 38 50 62 74 ส่วนชายได้แก่อายุ 24 36 48 60 72 และ 84 ปีค่ะ ถ้าตกที่นาคราชนะคะทำนายได้ว่า ปีนี้คุณจะมีอำนาจวาสนาค่ะ ดวงชะตาของคุณกำลังดีเลยนะคะ จะมีคนมานอบน้อมและคอยช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลา จะมีเกณฑ์ได้ลาภจากบริวารและจากผู้ใหญ่ แต่คุณต้องระวังเรื่องคำพูดและอารมณ์ให้มากหน่อยนะคะ อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานและคนรักได้ ต้องระวังให้ดีค่ะสำหรับชีวิตทั่วไป จัดว่าอยู่ในระดับดีปานกลางนะคะ บางคนอาจจะมีเรื่องเจ็บป่วยให้ต้องหนักใจบ้าง และต้องระวังอันตรายจากของมีคม คุณควรทำบุญเสริมดวงชะตาบ้างนะคะ แม่มด ถ้าตกที่แม่มดจะได้แก่ ชายที่มีอายุ 23 35 47 59 71 และ 83 ปี หญิงที่มีอายุ 15 27 39 51 63 และ 75 ปีค่ะ ถ้าตกที่แม่มดทำนายได้ว่า ปีนี้จะเป็นปีที่ดี จะมีคนนำลาภมาให้ แต่ต้องมีการแลกเปลี่ยนกับความช่วยเหลือจากเจ้าชะตานะคะ แม้ว่าจะมีเรื่องให้ต้องเหนื่อยใจ แต่ก็ยังสบายใจได้อยู่ และมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากผู้ใหญ่ จะมีคนนับหน้าถือตาคุณ ด้านของความรักก็ดีนะคะ มีความสมหวังให้ทุ่มแรงกายแรงใจในการทำชีวิตให้ดีขึ้นได้เลยค่ะ พ่อหมอ ถ้าตกที่พ่อหมอจะได้แก่หญิงที่มีอายุ 16 ปี 28 40 52 64 และ 78 ปี ชายที่มีอายุ 22 34 46 58 70 และ 82 ปี ถ้าตกที่พ่อหมอทำนายได้ว่าจะมีคนมาขอความช่วยเหลือมารับอาสา และคุณจะได้ดีแต่จะมีความสุขไม่มากนัก ทุกกายทุกใจอยู่พอประมาณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจริญก้าวหน้า โชคลาภต่างๆ จะเข้ามาหาอย่างต่อเนื่อง อาจจะได้พบรักจากการที่มีผู้ใหญ่แนะนำให้ค่ะ คนต้องคือคา ถ้าตกคนต้องคือคาก็จะได้แก่ หญิงที่มีอายุ 17 29 41 53 65 และ 77 ปีค่ะ ส่วนชายอายุ 21 33 45 57 69 และ 81 ปีค่ะ ถ้าตกที่คนต้องขื่อคา ทำนายได้ว่าจะเป็นปีที่เจอเคราะห์หนักมาก มีเรื่องให้วุ่นวายทั้งต่อตัวเองและต่อครอบครัวนะคะ ไม่มีความสุขความสบายใจเลย อาจจะเจอกับวิบากกรรม ญาติพี่น้องอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ จึงต้องระวังอาจจะมีปากเสียงกับคนรอบข้างได้ โชคลาภก็ยังไม่มีนะคะ และคุณไม่ควรลงทุนอะไรจนเกินตัว ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยค่ะ เทวดาขี่เต่า เทวดาขี่เต่าจะได้แก่หญิงที่มีอายุ 18 30 42 54 66 และ 78 ปีค่ะ ชายที่มีอายุ 20 32 44 56 68 และ 80 ปีค่ะ ถ้าตกที่เทวดาขี่เต่าทำนายได้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ค่อนข้างดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือในหน้าที่การงานของคุณ แต่คุณต้องระวังบริวารอาจจะนำความเดือดร้อนมาให้ ชีวิตดีในระดับปานกลางค่ะ เงินทองพอมีพอใช้ไม่ขัดสน มีความสุขดี แต่อย่าใช้ชีวิตโดยประมาทนะคะ และควรจะคิดอะไรให้รอบคอบด้วย ฉัตรเงิน ถ้าตกที่ฉัตรเงินจะได้แก่ หญิงหรือชายที่มีอายุ 19 31 43 55 67 และ 79 นะคะ ถ้าตกที่ฉัตรทองทำนายได้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากสำหรับคุณ จะมีเกียรติยศปรากฏในฝูงชนทั่วไป จะไปที่ไหนก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู จะเป็นปีที่มีเกณฑ์ได้โชคลาภมาก ทำงานเกี่ยวกับการค้าขาย จะดีมากทีเดียว ถ้ามีเรื่องขัดแย้งก็จะคลี่คลาย เป็นปีที่ทั้งสุขกายและสุขใจเลยค่ะ ราหู สำหรับผู้ที่จะตกราหูได้แก่ หญิงอายุ 20 32 44 56 68 และ 80 ชายอายุ 18 30 42 54 66 และ 78 ปีค่ะ ถ้าตกที่ราหูทำนายได้ว่าเป็นปีที่ไม่ดีนะคะ จะเดือดร้อนใจ อาจจะมีเรื่องต้องทะเลาะวิวาทเป็นคดีความต้องระวังค่ะ มีคนคอยยุแย่ให้วุ่นวาย คอยหาเรื่องให้เดือดร้อนอยู่ตลอด สุขภาพก็ไม่ค่อยดี มีเกณฑ์จะเสียทรัพย์สินเงินทอง ความรักก็ไม่ดี อาจจะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม มีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ และต้องมีสติในการใช้ชีวิตให้มากนะคะ ปราสาททอง หญิงที่จะตกปราสาททองได้แก่หญิงที่มีอายุ 21 33 45 57 และ 69 ปีค่ะ ส่วนชายได้แก่ชายที่มีอายุ 18 29 41 53 65 และ 77 ปีค่ะ ถ้าตกที่ปราสาททองทำนายได้ว่าเป็นปีที่ดี มีความสุข มีโชคลาภเข้ามามากนะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดสิ่งใดจะได้สมปรารถนา ความรัก คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ คนมีคู่จะได้แต่งงาน ชีวิตรุ่งเรืองเงินทองไหลมาเทมาค่ะ เรือนหลวง สำหรับอายุของหญิงที่จะตกเรือนหลวงได้แก่หญิงที่มีอายุ 22 34 46 58 และ 70 ปี ชายที่มีอายุ 16 28 40 52 64 และ 76 ปีค่ะ ถ้าตกที่เรือนหลวงทำนายได้ว่าเป็นปีที่สุขทั้งกายทั้งใจ มีที่พึ่งพิงให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องของความเป็นอยู่ ถ้าคุณทำงานราชการจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ การงานก้าวหน้า มีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชู ศัตรูจะแพ้พ่ายนะคะ คนคอขาด สำหรับคนที่จะตก คนคอขาดได้แก่ หญิงที่มีอายุ 23 35 47 59 และ 71 ปี ชายที่มีอายุ 15 27 39 51 63 และ 75 ปี ถ้าตกที่คนคอขาด ทำนายได้ว่าเป็นปีที่ไม่ค่อยดี จะมีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ จะมีคดีความขึ้นลงขึ้นศาล ทำให้ต้องเสียเงินเสียทองของรัก ไม่มีเวลาทำงาน ชีวิตก็จะเจอความลำบากเพราะคนภายนอก มีวิบากกรรม มีเรื่องให้ต้องเหนื่อยใจได้ตลอด ทำอะไรก็เจอแต่อุปสรรคนะคะ ฉัตรเงิน ผู้ที่จะตกฉัตรเงินได้แก่หญิงที่มีอายุ 24 36 48 60 72 ปี ชายที่มีอายุ 26 38 50 62 และ 74 ปี ถ้าตกที่ฉัตรเงินก็ทำนายได้ว่า ปีนี้จะมีลาภผลเงินทอง การเงินใช้ได้สบายแบบที่ไม่ต้องเดือดร้อนครอบครัวเลย ไปที่ไหนก็จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู ชีวิตมีความสุขพอประมาณ หากทำงานราชการหรือค้าขายจะดี บริวารผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ด้านความรัก คนโสดจะได้เจอเนื้อคู่ คนมีคู่อาจจะได้ทายาทนะคะ และทั้งหมดนี้คือดวงตามตำราพรหมชาติ ที่เรานำมาฝาก ลองไปเช็คดวงกันดูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ